สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้สสอ๋องก็
พี่ช่วยกิน
มาแวะพักนะครับ อยู่ที่ร้านของป้าบาง ที่ตลาดบ้านใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้ ทีมงานเรานะครับกำลัง สัมภาษณ์ นะครับ วิถีชีวิตของคุณป้า ผมไปเรียกเขาป้าเขาบอกเขาไม่ใช่ป้าเขาเป็นยาย นะครับ ก็กำลังคุยกันเรื่องของบำนาญผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกล นะ ที่จะทำให้ผู้สูงอายุทุกคนเนี่ยมีบำนาญอย่างถ้วนหน้านะครับ เพราะว่า คุยแล้ว ป้าหล่อก็ยังต้องเผาถ่านขาย ใช่ไหมป้าหล่อ
ยายยายรอ
ยายหล่อ
ใกล้ๆสามีได้ไหมครับ
ยายหล่อทำ
ขอบพระคุณนะ
อ๋อทำธุรกิจมืดนะครับเผาถ่าน
เอา ตังขาด
แล้วก็ยายเล็กนะครับยายเล็กก็ต้องขายไข่เป็ด
เออ
เนี่ยซึ่ง ซึ่งยายเล็กกับยายบางอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ซื้อไข่เป็ดไม่ใช่ขายไข่เป็ด
เจ็ดห้า
หก
หกสิบแปด จริงๆไม่ควรต้องทำงานเยอะแล้ว ก็นี่ไงมีรัฐบาลไว้ทำไมเรา
ฝาคว่ำ
อ่า
รับจ้างเขาล้างหม้อเนี่ย
ก็คือ เราทำงานหนักกันมาเนาะ
น้ำส้มเปรี้ยวอร่อย
ตลอดชีวิต
มันไม่เปรี้ยว
แล้ว หลังก็ปวด นะร่างกายก็ไม่ดีใส่เหล็กสองท่อน อ่า
ไม่ได้ใส่
อืม เนี่ยครับ นี่คือปัญหาของผู้สูงอายุในประเทศไทยก็คือว่ายังเกษียณไม่ได้ นะครับยังต้องทำงานไม่ใช่เพื่อความลื่นลมนะไม่ใช่ทำงานเพื่อความ เอ่อสบายใจได้เจอสังคมแต่ต้องทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ ก็ นี่คือปัญหานะครับ ที่เบี้ยผู้สูงอายุหกสิบบาทเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ครับหกร้อยบาทเนี่ยไม่มีทางพอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องปรับปรุงให้กลายเป็น สามพัน บาทให้ได้ แต่พรรคก้าวไกลของเรานอกจากระบบ เอ่อบำนาญถ้วนหน้าสามเอ่อ สามพัน บาทแล้วเนี่ยเรายังคิดถึงระบบการดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไปเยี่ยมตามบ้านเนี่ยก็จะมีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยค่อนข้างเยอะ อาจจะอาจจะมาจากอุบัติเหตุ อาจจะมาจากสโตรกนะครับในสมองเวลาที่แดดร้อนๆเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ ป่วยเรื้อรัง นะครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับทุกคน ผมไม่ได้เทสไมค์ก่อน อ่าตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังซัดก๋วยเตี๋ยวไก่กันอย่างดุเดือดนะฮะ
ไม่กำลังจะอมช้อน ช้อนเลอะพอดีกำลังจะอม
นี่นะ
อ่ะไม่เป็นไรพี่
นี่ แล้วก็ นี่นะครับร้านของป้าบาง
บอกเปรี้ยว
เป็นคุณแม่ของผู้ใหญ่
เขาสั่งข้าวกล่องเยอะดูดข้าวไอ้หนู ดูดข้าว มีปลามีปูไหม แม่นึกว่ามียายจะไปแค่เอง
อ้าวสั่งข้าวไปไหนอ่ะ คนนวดเท้า อ๋อคนนวดข้าว
ข้าวนะรถก็ดูดข้าวซื้อไปเลี้ยงลูกน้องเขา
อ๋อ
เออกยายถึงถามนะว่ามีปูมีปลาเปล่ายายจะไปจับ
นี่อร่อยครับแม่อร่อย
ดูดนะดูดข้าวนะ มันไม่ท่วมเนาะ รถดูดอะ
เอา
อ่ารสชาติไงบ้างครับพี่ยุทธ
เขาบอกว่าไม่อร่อย
นะครับ
อร่อยมากครับ
ก็กินครึ่งนึง
ไก่แน่นมากนุ่มด้วย
นี่ ตังค์
ก็ต้องจ่ายแต่กินครึ่งนึง
โอ้ย
กินครึ่งนึง
ประเด็นก็คือฝาพัง
แล้วสั่งใหม่ได้
วันนี้นะครับประเด็นที่ <coughs> เรามาเยี่ยมพี่น้องประชาชนกันก็คือ มาอัปเดตดูการก่อสร้าง ไฟส่องสว่างนะครับที่ทางแขวงการทางเนี่ยจะมีการปรับปรุงตั้งแต่ทางแยกวัดสกัดน้ำมันนะครับยาวมาจนถึงวัดหล่ม นะก็กำลังอยู่ในช่วงของการหาผู้ประมูลจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องอสมมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปเยี่ยมโรงเรียนผู้สูงอายุด้วย นะครับ ก็ไปเตือนภัยกัน เรื่องของแก๊ง call center ปรากฏว่าพอลองสอบถามดูนะครับ ปรากฏว่าให้ยกมือเนี่ยยกมือกันทั้งห้องเลย ก็คือมีทั้ง นี่มีใครโทรมาไหมว่าเป็นพวก สรรพากรตำรวจอะไรเงี้ย มีเนาะคุณแม่โดนใช่ไหมอ่า เพิ่งจับเจ้าหน้าที่ได้นะมันขายข้อมูลประชาชน ให้แก๊งต้มตุ๋น มันรู้ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อลูก อ่าโทม
ไม่ได้ใช้
มันหาว่าเราเป็นหนี้มันอ่ะ
อ่าใช่โทรมาทวงหนี้
ใจคอไม่ดีเลยก็มาหาป้าบางอะบอกเราไม่เคยใช่ไหมไม่เป็นอ่ะป้าบางบอกตำรวจน่ะยังโดนอ่ะหาว่าเป็นหนี้มันห้าพันอ่ะ
อ่า
แม่ให้มันมาเอาที่นะ
ไอ้อะไรไอ้ติ๊กอะติ๊กก็โดนอ่ะตำรวจติ๊กอะโดนอ่ะบอกว่าเป็นหนี้ห้าพัน
ของ
พอมันโทรมาอีกติ๊กบอกว่า
ของเมียผมเมียผมโทรมาบอกว่ามีคนเอาชื่อเขาเนี่ยไปเช่ารถ แล้วรถเนี่ยไปขนยาเสพติดแล้วโดนจับ ก็เลยจะมาจับนี่ด้วย อ่าแล้วก็ให้เราตรวจสอบการเงินโชว์เลขบัญชีอะไรเงี้ย เนาะอย่าไปเชื่อนะ
มันมีทุกรูปแบบ
อืม
เราไม่เคยใจคอไม่ดีเรามาถามป้าบางแล้วป้าบางเขาก็บอกว่า เราไม่เคยแล้วก็มาหาลูกแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ
ครับก็เก็บบรรยากาศการลงพื้นที่มาฝากกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ดูตอนเดินเราก็เดินเยี่ยมบ้านมาเรื่อยๆเนี่ยครับ เยี่ยมชุมชนผู้สูงอายุคุยกับร้านค้าต่างๆ ก็มีราคาสินค้าตัวหนึ่งที่ตกใจเลยนะครับ ก็คือ เอ่อไกลโฟเซต นะตอนนี้พาราควอตไม่มีขายแล้วนะครับแต่ว่าตัวไกลโฟเซตยังมีขายอยู่ก็ไปดูราคาหนึ่งกระป๋องเนี่ย ไม่รู้กี่ลิตรนะผมไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบ แต่ปีนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับก็คือขึ้นมาเท่าตัว ก็เลย ค่อนข้างเป็นห่วงเกษตรกรมาก พอยาฆ่าหญ้าต้นทุนปุ๋ยนะครับมันสูงขึ้นเนี่ย เราก็คิดถึงเรื่องของการประกันรายได้ประกันราคาใช่ไหมครับ ซึ่งมันทำให้เกิด การเพิ่มขึ้นของต้นทุนตามมาเป็นเงา แล้วพอรัฐบาลเลิกอุดหนุนประกันรายได้หรือจำนำเนี่ย ต้นทุนราคาก็ไม่เคยลงเลย นะครับอันนี้คือปัญหาของโครงการแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาติดตามดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันยังไงในการเลือกตั้งรอบหน้าที่ต้องผลิตนโยบายนะครับที่จะมาจัดการเรื่องของหนี้สินของเกษตรกร ตรงนี้ วงจรความเป็นหนี้เนี่ยครับ มันก็สัมพันธ์กับหลายเรื่อง ก็คือ การเข้าถึงแหล่งเงินทุน นะครับเช่นธกส นะครับ หรืออีกหลายแหล่งทุนเนี่ยพอมันกลายเป็นหนี้เสียเนี่ย ก็ต้องไปหา วิธีการออมเงินหรือกองทุนแบบอื่น เช่นกองทุนหมู่บ้าน เรื่องของกองทุนฌาปนกิจอสมนะครับกองทุนฌาปนกิจสหกรณ์ และสุดท้ายก็ต้องเข้าไปถึงวงจรหนี้นอกระบบ ก็คือว่าอยู่ดีคนเราไม่ได้เป็นหนี้หรอกครับ มันต้องมีการบกพร่องบางอย่างอันนี้ถ้าตัด คนที่ไม่มีวินัยทางการเงินออกหรือว่าฟุ่มเฟือยออกนะครับ คนที่ก่อหนี้เพื่อมาใช้ในการเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตเนี่ย ก็จะมีปัญหานี้เพราะว่ารัฐไม่มีแหล่งทุนอื่น แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิด safety net หรือว่าตะข่าย ความปลอดภัยรองรับได้ แล้วพอเรียนฟรีไม่จริง ผู้ปกครองก็เลยต้องกู้หนี้เพื่อมาให้เด็กๆนะครับมีหนังสือเรียนมีชุดนักเรียน ทำที่จริงแล้วเนี่ยการเรียนในขั้นพื้นฐานเนี่ย มันควรจะต้องฟรีจริงได้แล้ว แล้วฟรีจริงไม่ใช่ห่วยๆนะครับฟรีจริงแบบมีคุณภาพด้วย เนาะ อ่ะแล้วพอปัญหานี้ตามมา ก็เกิดปัญหา อีกหลายอย่าง บางคนว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหายาเสพติดเยอะ ทุกท่านสังเกตไหมครับว่าประเทศใดๆก็ตามที่จะมียาเสพติดเยอะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำเยอะด้วย แล้วก็มีการเข้ามาของแหล่งยาเสพติดอื่น อย่างเช่นตอนนี้ที่เป็นข่าวล่าสุดนะครับก็คือยาเสพติดของแก๊ง นายทุนจีน ที่มาไล่ซื้อที่ดิน ไล่ซื้อคอนโดมิเนียมบ้านจัดสรรนะครับล่าสุดที่ไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โห กะเพราอะไรเนี่ย
ข้าวไก่ครับ
สุดๆ
น่ากินไหม กินด้วยกันครับ
เอาเก่งไม่สั่งเหรอ เฮ้ย อย่างไว
คนละคำ
ขอโทษนะครับผมกินไปคุยไป เพราะว่า วันนี้เรามานั่งคุยอย่างเงี้ยเราได้เจอสภาพเลยนะครับว่า โอ้คนแก่ของเราก็ยังต้องทำงานหนักมากเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็ไปจ่ายหนี้นอกระบบ ทั้งที่ร่างกายก็แย่หมดแล้วนะครับ เนาะไม่ต้องอะไรมากก็ดูคุณพ่อคุณแม่ผมก็ได้ แต่ที่คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย ก็ยังดีกว่า ก็คือยังทำงานได้พักได้บ้างนะครับก็คือทำงานเพื่อความสบายใจอันนี้คือความหมายของการทำงานของคนแก่ที่เราต้องการเนาะ คือทำกึ่งเกษียณ นะทำเพื่อเจอเพื่อนทำเพื่อมีสังคมทำเพื่อไม่ให้ร่างกายทรุดโทรมทำเพื่อจะมีสมองฉับไวนะครับ แต่ว่า แล้วก็ถ้าเหนื่อยก็พักได้ไปงีบได้แต่ว่าคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยอายุเยอะเท่าไหร่ก็ยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิม เพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็เพื่อใช้หนี้นะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่เกิดจากความเหลื่อมล้ำนะครับ อ่า ก็ ตอนนี้พรรคก้าวไกลของเราก็กำลังเปิดนโยบายนะครับเราเปิดไปแล้วสองนโยบายด้วยกันนโยบายแรกเลยก็คือเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเราเปิดนโยบายการเมืองก้าวหน้า เนาะ เราจำเป็นต้องให้การเมืองมันดีให้ได้รัฐธรรมนูญดีนะครับระบบการตรวจสอบดีความโปร่งใสดี มันถึงจะสามารถขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้ เพราะว่า ปัญหาเชิงโครงสร้างหลายอย่างเนี่ยมันแก้ด้วยเรื่องของการเอาเงินมาหว่านไม่ได้แล้วแต่มันต้องไปปรับปรุงโครงสร้างการบริหารของประเทศ แล้วก็ล่าสุด พฤศจิกายน เราก็เปิดนโยบายสวัสดิการทั่วหน้านะครับสวัสดิการก้าวหน้า
มะลิได้
ที่เราจะยกระดับ
และโพสต์อะไรครับ
ความสามารถในการที่ประชาชนจะเข้าถึงสวัสดิการที่ก้าวหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยเด็กเล็ก การเรียนฟรี นะครับภาษีผ้าอนามัยที่ไม่ควรจะมี รวมไปถึงเรื่องค่าแรงที่เป็นธรรมเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้า เดือนหน้านะครับ ปลายเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ทุกจังหวัดก้าวหน้า นะทุกจังหวัดก้าวหน้าเรากำลังพูดถึงการกระจายอำนาจนะครับ ตอนนี้คนพิษณุโลก เรียกร้องที่สุดอันหนึ่ง ก็คือการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ไซส์
ซึ่งควบรวมกับอบจจนกลายเป็นเหมือนกรุงเทพ เหมือนที่ทุกท่านเลือกคุณชัชชาติอย่างเงี้ยนะครับ ของเราก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดจากการแต่งตั้งมาเนาะแล้วก็อำนาจเยอะมากปลดผู้นำท้องถิ่นได้ที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็รับนโยบายจากมหาดไทยมาปกครองฝ่ายต่างๆซึ่งผู้ว่าไม่ได้ผิดนะครับ
อันนั้นเล็กไป ในเมือง
แค่ว่าระบบมันทำให้ผู้ว่าเนี่ยอายุห้าสิบแปดมาเกษียณที่พิษณุโลกแล้วก็ขึ้นกับส่วนกลางไม่ได้เป็นคนพิษณุโลกไม่ได้ทำเพื่อคนพิษณุโลกอย่างแท้จริง ก็รอเกษียณ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนก็เรียกร้องว่าเราอยากจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าแบบกรุงเทพมหานคร
ก็เลย สวนเก่ามันยังไปสวนอื่นแล้ว
อือหือ ผมได้ที่กินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วครับอร่อย นี่ดูภรรยาผมซัด ใส่พริกซะดุดุเลยนะฮะอือหือ แล้วชอบบ่นปวดท้องตอนกลางคืน นะฮะ
เนี่ยแท็กซี่เนี่ยแท็กซี่
นี่อันนี้พี่ต้นนะฮะ
กะเพราไก่ก็อร่อยครับ
ถึงกับต้องสั่งกะเพราไก่มาอีกจานหนึ่ง นี่พี่ยุทธ นะครับอ่ะก็มาฝากกันนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าไม่มีประชุมสภาเออวันนี้เจอเรื่องประหลาดครับ ก็คือมีการตั้งด่านตำรวจ อยู่แถวหน้าวัดบางทราย ผมก็ถามว่ามาตั้งทำไม เขาบอกว่ามีคำสั่งมาให้รักษาความปลอดภัยช่วงเอเปก ปาร์ต เอเปกนะครับเอเปกเนี่ยจัดที่กรุงเทพนะครับ แค่ปิดถนนที่กรุงเทพนี่เขาก็จะด่ากันจะตายแล้วนะครับที่จะซ้อมซ้อมขบวนเอเปกเนี่ยอ่ะซึ่งไม่ว่ากันนะเราก็ต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีแต่คุณมาตั้งที่บางทรายทำไม ตรวจความปลอดภัยเอเปก อืมกลัวกลัวกลัวจะมีขบวนการปิดเอเปกแล้วครับผมว่ามันไม่ใช่นะฮะ เออเนาะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านต้องมาโดนตรวจรถนะฮะ เพราะว่า เป็นภาระเรื่องค่าปรับ เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับก็ไม่ค่อยเอ่อคือถ้าถ้าตำรวจจะจับผิดอะครับ มันก็จับผิดได้ทั้งคัน เนาะผมก็ถามว่าทำไมต้องมาทำกันเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเขาบอกเออนายสั่งมา เมื่อวานก็เจออีกหนึ่งกิจกรรมไร้สาระนะครับ ก็คือ พนักงานที่รถไฟ ผมลงมาปุ๊บเขาก็ยังต้องมาถ่ายรูปว่ามีคนติดติดอุณหภูมิอยู่หรือเปล่า
กินน้ำมะนาว
ผมก็ถามว่าทำไมต้องทำด้วยในเมื่อโควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเขาก็บอกว่านายสั่งมา ไอ้ระบบนายสั่งมาเนี่ยครับมันทำให้เราไม่ต้องมีเหตุผลกันละ
เลยตามสเปคแต่ว่าไอ้ไม่ผิด
นะฮะก็คือนายสั่งเราก็ต้องทำ
นั่น
ซึ่งอันนี้ก็เป็นระบบรวมศูนย์ อ่า นะครับซึ่งเป็นภาระต่อพี่น้องประชาชน
มันกินน้ำมะนาว
อืม เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับ ผมเองก็จะไป ที่อสมวังน้ำคูเนาะ เอาข่าวสารไปแจ้งพี่น้องประชาชนกัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้สสอ๋องก็อยู่ในโหมดหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนเลือกตั้ง ซึ่งก็เหมือนพระบวชใหม่ไม่ใช่ครับเหมือนพระบวชเลยนะครับถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับห้ามทำนู่นทำนี่ จริงๆผมต้องไปงานศิษย์เก่าจุฬาด้วยนะครับแล้วก็ไปเล่นดนตรีกกตก็บอกว่าไม่ได้นะครับการเล่นดนตรีเป็นการทำมหรสพนะครับก็จะโดนตัดสิทธิ์นะครับหรือว่าโดนลงโทษทางการเมืองอ่ะก็ สุดท้ายก็จะใช้ชีวิตไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่นะครับตอนนี้ <laughs> มันก่อนเลือกตั้งนะครับ แต่พวกรัฐมนตรีอะไรหาเสียงกันเต็มเหนียวเลย อ่ะโอเคนะครับก็นำสาระความรู้ต่างๆมาฝากการเล่าบรรยากาศที่ ตำบลบ้านใหม่นะครับเทศบาลบ้านใหม่ตำบลวัดพริก มาฝากกันนะครับก็ยังไงก็ดีก็มีอะไรก็เรียกใช้สสอ๋องได้นะครับแล้วก็ยังติดตามผลงานต่างๆในการเปิดสภา แล้วก็ช่วงปิดสมัยไม่ใช่ครับช่วงปิดสภาอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่เยี่ยมพี่น้องประชาชนตามบ้านต่างๆให้ครบถ้วนนะครับใครอยากเจอผมอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวต่อแล้วครับสวัสดีครับ